สวัสดีครับผมไอศิษย์พรหมญาณพยากรณ์ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับการ ทำนายพยากรณ์ดวงชะตาประจำวันที่ 1 ถึง 15 กันยายน พุทธศักราช 2568 ก่อนอื่นนะครับก่อนจะไปฟังคำทำนายพยากรณ์ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามในทุกๆช่องทางของผมเลยนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับจะขอเริ่มจากผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ในช่วงนี้นะครับเรื่องแรกนะครับเรื่องของ การเงินการทองนะครับในช่วงนี้นี่ต้องบอกว่ามีให้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างไม่ขาดมือนะครับแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของโชคลาภนะครับเข้ามาในช่วงนี้ด้วย นะครับแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนั่นก็คือการ ทะเลาะเบาะแว้งนะครับกับคนอื่นหรือว่าการ ไม่เข้าใจกันอะไรพวกนี้นะครับและที่สำคัญนะครับถ้ามีอะไรที่เกี่ยวกับผลประโยชน์นะครับขอให้ออกห่างโดยเร็วเลยนะครับอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนได้นะครับ ต่อไปครับสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับในช่วงนี้นะครับทำอะไรก็จะเป็นขั้นเป็นตอนนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ไม่เขาเรียกอย่ารีบร้อนทำอะไรจนเกินไปนะครับค่อยๆทำไปทีละ step ทีละ step นะครับแล้วก็ความสำเร็จนะครับก็จะรอคุณอยู่ในภายภาคหน้านะครับ สำหรับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับก็เรื่องของเขาเรียกว่า ความเป็นอยู่แล้วกันนะครับให้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนะอย่า ฟุ่มเฟือยอะไรจนเกินไปนะครับหรือว่า ก็ไม่ถึงขนาดว่าไม่ซื้ออะไรเลยอยากได้อะไรเลยอะไรพวกนี้ก็ไม่ซื้อเลยนะครับก็อย่าเขาเรียกว่าอย่าประหยัดอะไรขนาดนั้นนะครับทำตัวเองให้มีความสุขนะครับก็จะดีที่สุด ต่อไปสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ในช่วงนี้นะครับคุณอาจจะได้รับ สิ่งเขาเรียกว่าเรื่องดีๆนะครับงานมงคลนะครับการเฉลิมฉลองอะไรต่างๆนะครับในช่วงนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับช่วงนี้คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับได้ สิ่งอะไรมาแบบฟุกๆนะครับแบบที่คุณไม่คาดหวังหรือว่าได้แบบไม่ทันตั้งตัวด้วย นะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับใช้ เขาเรียกว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับตามแบบฉบับของคุณเองนะครับก็จะดีที่สุดแล้วในช่วงนี้ ต่อไปครับสำหรับผู้ที่ไม่ทราบวันเกิด สำหรับผู้ที่ไม่ทราบวันเกิดนะครับ ในช่วงนี้นะครับคุณอาจจะคิดมากกังวลนะครับ ไม่กล้าตัดสินใจที่จะทำอะไรนะครับ ก็แนะนำแล้วกันนะครับ จะทำอะไรจะตัดสินใจทำอะไรอย่าคิดมากจนเกินไปนะครับเพราะบางทีอาจจะทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆได้ดังนั้นถ้า นึกถึง ผลลัพธ์ของมันแล้วนะครับความคาดหวังนะครับในผลลัพธ์นั้นแล้วนะครับก็ตัดสินใจทำไปเลยนะครับไม่งั้นอาจจะพลาดโอกาสที่ดีๆไปได้ นะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ ในช่วงนี้ก็คือ คุณอาจจะไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใครมากจนเกินไปนะครับบางทีอาจจะต้อง มีการพูดคุยปรึกษาหารือนะครับกับคนรอบข้างบ้างนะครับในเรื่องต่างๆนะ ต่อไปครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วงนี้นะครับขอให้ใช้ ชีวิตแบบพอเพียงนะครับอย่าฟุ่มเฟือยจนเกินไป นะครับหรืออย่า ประหยัดขี้เหนียว นะครับจนเกินไปนะครับ พอกลางๆนะครับพอกลางๆถ้าเป็นไปได้นะครับ มันสวดมนต์ทำบุญไหว้พระนะครับก็จะช่วยให้เรื่องทุกอย่างเนี่ยคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะครับหรือปฏิบัติตามคำสอนของแต่ละศาสนาเลยนะครับก็จะช่วยให้เรื่องต่างๆเนี่ยจากหนักก็จะกลายเป็นเบาจากเบาก็ทุเลาลงไปนะครับแล้วก็จะผ่านเรื่องราวไปได้โดยดีนะครับและที่สำคัญนะครับช่วงนี้นะครับก็อาจจะมีการเขาเรียกว่า ตัดสินใจ ทำอะไรนะครับหรือว่าอาจจะถูกตัดสินนะครับจาก เขาเรียกว่า เรื่องต่างๆแล้วกันนะครับอาจจะคุณอาจจะเป็นผู้ที่ถูกตัดสินนะครับในเรื่องนั้นๆนะครับก็อันนี้ผลนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไปตามสิ่งที่คุณได้กระทำมานะครับทำดีผลออกมาดีนะครับถ้าทำไม่ดีผลก็จะออกมาไม่ดีด้วยเช่นกัน ต่อไปครับสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วง ขาขึ้น ของคุณเลย นะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้การสนับสนุนนะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดี นะครับเป็นเรื่องที่ดีหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณได้สะสม สิ่งดีๆมาหรือว่าการกระทำดีๆมานะครับก็จะได้รับผลที่ดีด้วยในช่วงนี้นะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ คุณตั้งเป้าหมายอะไรไว้นะครับ ให้เดินทางตามเป้าหมายนั้นให้ มุ่งสู่เป้าหมายนั้นให้ชัดเจนอย่าออกนอกลู่นอกทางเป็นอันขาดนะครับบางทีคุณอาจจะ มันไม่สำเร็จสักทีก็เลยล้มเลิกไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งล้มเลิกนะครับเพราะจุดหมาย ความสำเร็จต่างๆรอคุณอยู่ต่อไปครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็ คุณอาจจะทำตัวเหมือนเด็กนิดนึงนะครับอยากได้นู่นอยากทำนี่ไอ้นู่นก็น่าทำไอ้นี่ก็น่าทำไอ้นู่นก็น่ากินไอ้นี่ก็น่ากินไอ้นู่นก็น่าใช้นี่ก็น่าใช้นะครับก็ เหมือน เด็กอยากได้ของเล่นอะไรประมาณนั้นนะครับก็ให้ ดูให้ดีๆนะครับก็ ตัดสินใจดีๆนะครับจะทำอะไรจะ คิดจะทำอะไรนะครับให้วางแผนนิดนึงนะครับเพราะไม่งั้น คุณทำเล่นๆนะครับผลก็ออกมาได้ไม่ดีเท่าที่คุณคาดหวังไว้นะครับดังนั้น ทำอะไรให้มีความตั้งใจ นะครับทำให้ตั้งใจนะครับแล้วผลก็จะออกมาดีกว่าที่คุณคิดไว้นะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับในช่วงนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับไม่มีอะไรมากช่วงนี้ก็ ใช้ชีวิตให้มีความสุขแต่ก็อย่างที่บอกนะครับอย่า เล่นหรือว่าไม่จริงจังกับเรื่องทุกเรื่องนะครับเพราะไม่งั้น ความสำเร็จจะไม่เห็นเลยในช่วงนี้ ต่อไปครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ในช่วงนี้นะครับก็ความเป็นอยู่ของคุณนะครับ ชิลๆสบายๆนะครับอารมณ์สุนทรีนะครับไม่มีเรื่องราวอะไรให้ หนักใจหรือว่าให้ต้องกังวลนะครับก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยสบายๆชิลๆนะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับในช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของ การรับอาสาทำงานนะครับหรือการทำอะไรที่มีความเสี่ยง นะครับอันนี้ก็ ดูให้ดีๆนะครับว่าเราสามารถรับความเสี่ยงนั้นได้ไหมนะครับงานที่ไปทำหรือว่าสิ่งที่เรารับอาสามาน่ะ มันมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จมากน้อยเพียงใด นะครับถ้ามันสำเร็จน้อยมากๆก็อย่าไปรับมาทำเลยนะครับอย่าไปรับมาทำเลยนะครับแต่ว่า50-50ก็ลองตัดสินใจดูนะครับแต่ว่าถ้าเกิน50มาแล้วโอเคมีความเสี่ยงหน่อยแต่เราก็รับได้นะครับก็ ทำไปนะครับก็ เกณฑ์สำเร็จนะครับก็ 50-50 นะครับกลางๆสำหรับอันนี้นะครับก็จะเป็นการทำนายพยากรณ์นะครับดวงชะตานะครับประจำวันที่1ถึง15 กันยายนพุทธศักราช 68 อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามในทุกๆช่องทางของผมเลยไอศิษย์พรหมญาณพยากรณ์ สุดท้ายก็ขออาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์บิดามารดาและครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปหากพบปัญหาอุปสรรคประการใดก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้โดยดี พุทโธธัมโมสังโฆมาตาปิตุครูบาอาจารย์สวัสดีครับ